สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2569 ด้วยนะครับ โคตรขี้เกียจเลยนะครับ หยุดยาวไปเกือบ 10 วันเนี่ยพอกลับมาทำงานเนี่ยกระจิตกระใจเนี่ยไม่เหมือนตอนได้หยุดได้เที่ยวนะ ซึ่งแอดมินก็ได้เลิกเปิดคอมจับเมาส์ทำคลิปประเดิมปีใหม่สักทีนะครับ แบบนี้ก็ต้องขอเลือกคลิปที่ทำประเดิมสักหน่อยนึง ถ้าว่าด้วยเรื่องของศึก ONE ตอนนี้นะ ก็จะมีศึก ONE ใหญ่แบบ ONE Fight Night นะครับ ปลายเดือนมกราคมรออยู่ ONE Fight Night 39 วันที่ 24 มกราคม ตอนนี้ทยอยทยอยเปิดมาทีละคู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ขอหยิบยกมาพูดสักคู่หนึ่งต้องขอเลือกจิ้มเลยนะครับ ว่าจะพูดคู่ไหนดีนะก็เอาเป็นคู่นี้แล้วกันนะครับ ดูแล้วสถานการณ์โชคชะตาของเขาเหมือนกับว่าศึก ONE เนี่ย เลือกมาให้เขาเลยนะว่าถ้าเกิดชนะเนี่ยก็ต้องไปต่อ ไฟที่ผ่านมาถึงจะแพ้แต่ว่าประตูยังไม่ปิดสนิทสักทีเดียว แต่ถ้าเกิดไฟนี้แพ้แล้วก็โอ้โห สงสัยต้องกลับมาตั้งหลักกันใหม่ยาวๆนะครับ เพราะว่าต่างชาติล้วนแล้วแต่ฉกาจฉกรรจ์ทุกตัวในรุ่นนี้ คลิปนี้ขอพูดถึงมวยไทยฟลายเวทในรายการนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันแชมป์เส้นนี้เนี่ยสถานะยังเป็นแท็กซี่มิเตอร์อยู่นะ นั่นก็คือสถานะว่าง รถถังกับน้องโอวืดในการฟาดปากกันไปใน ONE ใหญ่ 173 ที่ญี่ปุ่นที่ผ่านมา โดยศึก ONE ก็ไม่ได้ปล่อยให้รุ่นนี้เหงาหงอยแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าจะเอาระดับหมื่นมวยมีชื่อ 2 คนมาประกบเจอกันมาปะกันมาใช้แรงปะทะใส่กัน ฝ่ายไทยคือก้องธรณีสอสมหมายที่ผลงานล่าสุดใน ONE Fight Night ครั้งที่ 36 แพ้คะแนนอัสลามจอนออดิคอฟมวยอุซเบกิสถาน ที่ผลการแข่งขันเนี่ยมีจังหวะดราม่าอะไรต่างๆ เราก็ได้เห็นได้ทราบได้วิเคราะห์ทางใครทางมันกันไปแล้ว ทั้งเรื่องฟอร์มการชกแล้วก็จังหวะควรนับหรือไม่นับสารพัดสารเพในศึกดังกล่าวเนี่ยสองดาวรุ่งชาวไทยที่เสมือนกับว่าชกลันเพลินเจ็ดสีศึกดาวรุ่งทีวีสีเจ็ดมุ่งแชมเปี้ยนโลก ทั้งเจ้าเสือใหญ่ทั้งก้องธรณีปะทะตัวตึงอย่างอาคีบและก็อัสลัมจอนสองดาวรุ่งจากไทยที่ว่ากันว่ามีโอกาสสานต่อความยิ่งใหญ่ มีโอกาสได้เป็นแชมป์ฟลายเวทในอนาคตได้เช่นกันเนี่ยก็ต่างกันแพ้ทั้งคู่ แทบจะประสบดราม่าทำนองเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือควรนับหรือว่าไม่นับก็ต่างกรรมต่างวาระ จังหวะดราม่าการนับก็แตกต่างกันไปนะครับ จบศึกนั้นมาเนี่ยเจ้าเสือใหญ่ลดรุ่นไปสตรอเวทก็ประเดิมพ่ายให้กับขาใหญ่เก๋าโจอย่าง 3A ไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงตาของก้องธรณีกันบ้างนะครับ ซึ่งโชคชะตาชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดศึก ONE ใจดีหลังจากพ่ายแพ้ไฟนั้นมาเนี่ย ไฟนี้ก็น่าจะให้ของเบาๆระดับกลางๆ ให้ได้ไปก่อน แต่นักมวยที่ศึก ONE ประเคนให้ก้องธรณีในไฟถัดมาทันทีเนี่ยประทานโทษเถอะกะจะให้เอาก้องธรณีเนี่ยจมธรณีเลยหรือเปล่าครับบอส เพราะว่าประกบประเคนมาให้เนี่ยไม่รู้จะมองยังไงดีอะแทบไม่ต่างจากอัสลามจอนเลย เผลอๆตัวนี้เก่งยิ่งกว่าอัสลามจอนอีกอ่ะศึกวันเลือกจิ้มไปที่อัสซาดุลาอิมานกาซาลีเอฟ มวยโหดสัสรัสเซียนะครับสังกัดทีมเมดิซาตู6ไฟน็อกไป5ทั้งไทยและเทศล้วนหลับด้วยพิษสงของเขาอัสซาดุลาอิมานกาซาลีเอฟเนี่ยคว้าสัญญา ONE ใหญ่ไปแบบน่าจับตามองมากๆนะครับล่าสุดเนี่ยตวัดขายกสูงเตะเข้าไปผ่าหน้าเข้าไปของพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ย่อนมวยกี่พศก็ตามไม่รู้นะครับโดนน็อกเอาท์หลับคาเชือกไปในยกที่1ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยหรือว่าอาจจะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับแฟนมวยชาวไทยเนี่ยอาจจะ compare เทียบฟอร์มกันในใจกันไปแล้วนะครับว่าคงมีการเผื่อใจไว้ก่อนแล้วแหละว่าพันพยัคฆ์นั้นมีสิทธิ์แพ้ได้ ขนาดเผื่อใจไว้ด้วยซ้ำนะครับว่าอาจจะถึงแพ้น็อกก็ตามเนี่ยแต่การที่เห็นพันพยัคฆ์โดนเตะเข้าไปดอกนี้แล้วก็น็อกยกหนึ่งเลยด้วยเนี่ยเป็นการช็อกที่ผสมปนอยู่ในความที่ว่าต้องชมเขานะครับว่าอัสซาดุลลาเนี่ยแม่งเก่งสุดยอดจริงๆถือว่าเป็นมวยตัวตึงตัวตุงที่น่าจับตามากนะครับซึ่งถ้าเกิดรุ่นนี้ฟลายเวทมีทั้งอัสลามจอห์นออดิคอฟมีอาคีฟมีอัสซาดุลลาเนี่ยก็โอ้โห3ตัวตึงต่างชาติผนึกกำลังการไฟกับดาวรุ่งชาวไทย ศึกวันก็จัดให้ดูไปแล้วนะครับในการรบยกที่1เหมือนกับเขมรไฟกับไทยที่ชายแดน คราวนี้เป็นการปะทะกันคำรบ2นะครับไอคนที่ยังไม่ได้ชกอย่างอัสซาดุลาอิมานกาซาลีเอฟทีมเมดิซาตูทีมเดียวกับอาคีฟเนี่ย ก็จะได้คิวชกกันบ้าง โดยไฟที่ก้องธรณีแพ้มาล่าสุดเนี่ยก็เหมือนกับว่าก้องธรณีก็ยังเหมือนกับเสียทรงอยู่อ่ะโดยก่อนหน้านี้ก็เจอมวยเก๋าอย่างน้องโอนะครับโดนเกมเตะแบบโหดๆอ่ะเตะตูมตูมตูมก็แพ้ไปนะครับมาเจอดาวรุ่งอุซเบย์ไร้พ่ายอย่างอัสลามจอนก็แพ้ไปอีก แพ้2ไฟติดๆแล้วอ่ะ แล้วมาไฟนี้นะครับนี่ยังมีโอกาสที่จะสามารถแพ้ไฟที่3ติดต่อกันได้เลยอ่ะ ซึ่งเกมการชกสไตล์ของก้องธรณีเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะออกจากประหยัดอาวุธด้วยซ้ำอ่ะ ไฟนี้ที่น่ากลัวจัดๆคือรัสเซียอย่างอัสซาดุลาอิมานกาซาลีเอฟเนี่ยแหละเพราะว่าน็อกมา5ไฟเนี่ยเก็บคู่ชกยก1ไปถึง4ไฟนะ ส่วนอีกไฟที่น็อกคู่ชกเนี่ยก็เป็นยก2มวยรัสเซียตัวนี้ไม่ใช่ประเภทมายืนดูทรงดูนักมวยยืนพับเอวพับขากางเกงมายืนเขี่ยขาแลกเจาะยางกันไปมาดูเชิงแบบชาวบ้านคนอื่นๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับยกหนึ่งเพราะว่าคนนี้นี่คือเก็บได้คือเก็บอะแต่ละดอกออกมานี่ครบเครื่องนะครับหมุนหมัด back fist เตะก้านคอศอกกลับหมุนเตะฟาดส้น combo ต่อเนื่องทุกอย่างทำได้หมดอะ มีความหวาดเสียวว่าก้องธรณีจะไม่ทันลูกเล่นแพรวๆของเขา ซึ่งก้องธรณีก็มีโอกาสชนะก็มีแหละ ชนะแบบสอนมวยเน้นเตะจนชนะคะแนนขาดเลยมันก็มี แต่ทุกวันนี้ต่างชาติไม่ธรรมดาแล้วนะยิ่งเป็นเด็กปั้นชิงกิสอาลาซอฟที่มาอยู่กับเมดี้ซาตูเข้าไปอีกเนี่ย พวกมวยกลุ่มนี้เนี่ยเสมือนกับว่าเป็นระดับหน่วยรบพิเศษของชิงกิสอาลาซอฟเลยนะครับไม่ใช่หน่วยรบพิเศษกินิวแน่นอนทำให้ไฟเนี่ยจับตาดูได้เลยนะก้องธรณีเนี่ยเหมือนกับเสมือนกับว่าแบกอนาคตของตัวเองเอาไว้บนบ่าแล้วว่า ซึ่งศึกวันก็นะแหมกะจะไม่ให้คืนฟอร์มอะไรก่อนเลย จัดมาให้แต่ละตัวนี่กะให้ก้องธรณีจมธรณีเลยหรือไง หรือจะให้ก้องธรณีแจ้งเกิดเป็นเหนือธรณีขึ้นมา มันก็ต้องมีแรงฮึดมีแรงผลักดัน ต้องไม่ให้ถูกมองว่าเป็นบันไดไต่ขึ้นไปง่ายๆ ถ้าชนะตัวดังๆ แบบตัวนี้นะฮะ ชนะอัสดุลลาอิมานกาซาลีเอฟเนี่ย ก็ในทางกลับกันนะครับ ยิ่งดีต่อก้องธรณีนะ ที่ชนะแล้วสามารถมีเส้นทางหาทางไปชิงแชมป์เส้นนี้ได้ในอนาคต เผลอๆก็จะได้แก้มืออัสลามจอนก็มีโอกาสอยู่ แต่ว่าไม่แพ้หรือว่าชนะนะครับแอดมินดูทางแล้วเนี่ย เดี๋ยวไฟต์ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวศึก ONE เนี่ยจะจัดอาคีบกรูซาดามาอีกหนึ่งหน่อให้ก้องธรณีเผชิญชีวิตอย่างแน่นอนเอาให้ครบไปเลย สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ